บุรีรัมย์ครับวันนี้ชุดสีขาวนะครับจะเป็นฝ่ายเขี่ยเริ่มเกมครับบุกจากซ้ายไปขวา อุ่นเครื่อง pre-season นะครับฤดูกาลนี้จะเปิดช่วงประมาณกลางเดือนสิงหาคมนะครับอู้แล้วเปิดมานี่ได้รู้ก่อนเลยครับธนกฤษปาดเข้ามา หนึ่งศูนย์ ไหมเรียบร้อยครับโอ้โหกี่วินาทีครับสิบสอง สิบสามวินาทีแต่ว่ามีธงล้ำหน้าก่อนหรือเปล่าไม่ล้ำด้วยนะครับ หนึ่งศูนย์ ไปเรียบร้อยครับสำหรับบุรีรัมย์ครับ
แต่อย่างที่บอกว่าเนี่ยครับมีธงครับอ่าแล้ว
โอ้โห แต่จริงถ้าดูตามสายตาครับโอ้โหตรงนี้นี่ ช็อตเนี้ยก้ำกึ่งครับตรงเนี้ยไม่มีปัญหาอะไรครับต้องดูช็อตที่ธนกฤษหลุดไปครับว่าล้ำหรือไม่ล้ำนะครับ คู่แข่งเขี่ยบอลปุ๊บเสียประตูปั๊บ โอ้และยืนยันได้ประตูครับ หนึ่งศูนย์ ครับ กัปตันทีมครับสุภชัยใจเด็ดครับโอ้โหสิบกว่าวินาทีครับยิงเร็วจริงๆ
เอาละครับออกนำหนึ่งศูนย์แล้วนะครับประมาณสิบสามวินาทีเท่านั้นนะครับ
กันลงนะครับเพราะว่าแมตช์การแข่งขันเยอะนะครับดูตรงนี้ครับ
ถัดมาเหลี่ยมนี้ครับดูไม่ชัดอยู่ดีนะครับ
เหลี่ยม <laughs> คือดูคือดูมุมที่มันดูยากนะครับ
ครับ
แต่ว่าทาง วี เอ อาร์ ครับก็เช็คมาเรียบร้อยนะครับยืนยันเป็นประตูให้กับทางฝั่งบุรีรัมย์โอ้วรุษนี่ไม่ต้องเซฟเลยครับ ยังไม่น่าจะตั้ง